วะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สักเคกาเมจรูเปคิริสิขละตะเตจันตระทิเควิมาเน ทีเปรัตเทจะ คาเมตะลูวนะขหะเน
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้เรา TMK 28 Channel นะคะ
เคหาวัตถุมหิเขเต
พาท่านผู้ชมมาอยู่ที่
ภุมมาจยัน ตุ
สำนักสันติธรรมวิปัสสนานะคะซึ่งวันนี้
เทวาชราธาลาวิสเม
เป็นวันที่ฤกษ์งามยามดี
ยักขคันธาพนาคา
นะคะทางช่อง TMK 28 Channel
ทิทันตา สันติเกยังมุนีวละ
พร้อมทีมงานน้องจ๋าจ๋าณัฐธิดาธรนะคะ
วะจะนังสาทโว
ได้ร่วมเปิดกล้องนะคะบวงสรวง
เมสุนันตุ
ละคร MV เพลงบ่ตั๋วกันมันสิตายบ่นะคะ
อายาจนะกะโรอายัมภทันตา
เพื่อ
อายาจนะกะโรอายัมภทัน
เผยแพร่ ให้กับ FC แล้วก็แฟนคลับที่รอติดตามชมผลงานของน้องจ๋าจ๋าณัฐธิดาธรนะคะ
ตา อายาจนะกะโรอายัมภทัน
ก็
ตา
ต้องฝาก
พร้อมกันนะครับ
ท่านผู้ชมแล้วก็ FC ทุกท่านนะคะ
ข้าพเจ้าขอนอบน้อม สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ติดตามผลงานของน้องจ๋าจ๋าณัฐธิดาธรนะคะซึ่ง
ผู้ทรงไว้ซึ่งพระปัญญาคุณ
ผ่านทางช่อง TMK
พระวิสุทธิคุณ
28 Channel
และพระมหากรุณาคุณ
ไม่ว่าจะเป็นผลงานเพลง
ผู้เป็นศาสดา
แล้วก็ผู้ประกาศข่าวช่วง
ของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย
บันเทิงสื่อรัฐมัดใจนะคะ
ผู้เป็นมงคลในโลก
ผ่านทางช่อง TMK 28 Channel นะคะ
ด้วยวันนี้เป็นวันสุภาวรดีถี
ผลงานที่จะออกมาก็
อันเป็นมหามงคล
รอติดตามชมกันได้
วันเปิดกล้องเปิดกองถ่ายละครมิวสิกวิดีโอเพลงของ
ละคร MV บ่ตั๋วกันมันสิตายบ่นะคะต้นเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ
นางสาวณัฐธิดาธรสุวรรณวงศ์
FC
หรือ
หรือ
ได้รับ
จ๊ะ
จ๋า
ชมกัน
จ๋า
จ๋า
แน่นอนนะคะ
ณัฐ
ก
ณัฐธิดาธร
็ อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ
ในวันที่
ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็
15 เดือนมกราคม
กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับน้องจ๋าจ๋าณัฐธิดาธรแล้วก็
2564 นี้ ข้าพเจ้า นายสุทัศน์ ออมสิน
ช่อง TMK 28 Channel ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ผู้เป็นบิดา ของนางสาวณัฐธิดาธรสุวรรณวงศ์หรือจ๋าจ๋าณัฐธิดาธรพร้อมครอบครัวทีมงาน TMK28 Channel ตลอดทั้งผู้พักอาศัยและผู้ทำหน้าที่ต่างๆในสังกัด บริษัทตามาคอร์ปอเรชั่นจำกัด
คอร์ปอเรชั่นจำกัด
TMK28 Channel นักข่าวสื่อรัฐ
Channel นักข่าวสื่อรัฐ รวม
รวมทั้งประชาชนทุกท่านทุกคน ได้พร้อมกัน จัดตกแต่งเครื่อง สังเวยอัน
สังเวยอันปานีต
ประณีต
วิ